สวัสดีครับผมกับยายสมครัวบ้านๆครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูหมกหม้อปลาช่อนครับผม นี่ก็เป็นปลาช่อนนาตัวใหญ่หนึ่งครับ นี่ก็หนักประมาณแปดขีดครับผม เครื่องแกงก็มีนี่ครับ ผักชีลาว แมงลัก บักเขือ ครับ ข่าตะไคร้ ใบบักกูดครับสูตรนี้ก็สิใส่ขิงนำเด้อครับผมขิง อ่านี่ก็เป็นหอมแดงพริกจินดาแล้วก็กระเทียมครับแล้วก็มีตะไคร้ พริกขี้หนูครับเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า แล้วก็ข้าวคั่วน้ำปลาแล้วก็รสดีครับผม เอามาเริ่มขั้นตอนเฮ็ดนำกันเลยครับ ก็มี พริกจินดาหอมแดงแล้วก็กระเทียมครับ ตามด้วยตะไคร้หั่นครับผมตำใส่กันให้ละเอียดครับพอประมาณ ครับ นี่ ตำกับเสียวประมาณนี้ครับ เอาหยาบๆครับบ่ละเอียดเกินไปครับ พอครับสำนี้ครับ ใส่ปลาช่อนลงไปครับ ปลาช่อนหั่นทำความสะอาดแล้วครับ มาเริ่มปรุงกันเลยครับผม มีน้ำปลาครับปลาใส่ลงไปก่อนครับ น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ สูตรนี้เราบ่ได้เติมน้ำเลยครับผมเราน่าจะได้น้ำจากปลาน้ำปลาร้าแล้วก็ จากผักคนนะครับผม ตามด้วย รสดีครับ
เดี๋ยวเอาทัพพีไปบัง
แล้วก็มีข้าวคั่วครับขาดบ่ได้ครับ คนให้เข้ากันครับ ขิงครับขิงหั่นครับผม แล้วก็มีข่าครับผม หั่นคือกันครับ ใส่ลงไป คน ตามด้วย ผักอีตูกับผักชีลาวครับใบแมงลักครับลาวครับผมใส่ลงไปครับ แล้วก็มีบักเขือเนี่ยนิดหน่อยครับ ตามด้วยครับรสแซ่บจัดจ้านครับผม พริกขี้หนูสวนครับ โรยลงไปเลยครับลูกโดดครับ แซ่บถึงใจครับเผ็ดแน่นอน นี่ครับ เสร็จขั้นตอนในการปรุงแล้วครับในการทำเครื่องแกงแล้วครับต่อไปก็คือ เอาเสียวลงหม้อหมกแล้วครับ
นั่น
โอ้ลืมขั้นตอนสำคัญไปนิดนึงครับผม คือพริกจินดาหอมแดง กระเทียมที่เราตำไว้ครับนี่ขาดไม่ได้เลยครับ ใส่ลงไปครับ กันหมกเลยครับผม นี่ ใส่ลงไปเลยครับ การหมกนี่ก็คือ ใส่หม้อครับแล้วก็เสียบปลั๊ก รอสุกอย่างเดียวเลยครับ คนบ่ได้ครับเนื้อปลานิ่ม ใส่หม้อเรียบร้อยครับ ปิดฝาครับ จากประมาณ ยี่สิบนาทีเป็นอย่างสูงครับ เอามาเบิ่งกันครับผม ครับนี่ก็ประมาณยี่สิบนาทีผ่านไปหน้าตาออกมาก็จังซี่ครับสุกแล้วครับผม นี่ครับเนื้อปลาครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเสิร์ฟแล้วครับอันนี้ก็ซิมเบิ่งแล้วครับรสชาติแซ่บแล้วครับเมนูหลังเลิกงานครับเฮ็ดกินแบบง่ายๆครับหมกหม้อปลาช่อนครับ ครับ พร้อมเสิร์ฟครับตัวนี้ หมกหม้อปลาช่อนนาครับผม ตัวใหญ่ๆครับ กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็แซ่บครับผม อาหารพื้นบ้านอีสานเฮาครับ ลองเฮ็ดกินเด้อง่ายๆครับผม หลังเลิกงาน